สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้เมนูน้ำพริกกะปิปลาทูทอดแล้วก็ไข่เจียวชะอมนะคะเนาะผักหลายหลายมื้อนี้
มาเด้อครับ
มาเด้อค่ะ
แซ่บๆกันครับนี่ กะปิ
ผักนี่
น้ำพริกกะปิ
เต็มถาดเลย
อืม
อืม
เป็นไง
แซ่บแล้วเนาะ
<laughs> หอมกะปิ อืม ทรงคือสิได้เพิ่มข้าวเนาะ
เพิ่นก็ไปยกหม้อมา
อืม อยากจะยกหม้อมาใส่น่ะ ผักหลายๆเด้อ
อืม ตอนแรกบ่รู้นะว่าบักเขือหยัง เขาเจ้าว่าบักเขือตอแหล
มา
<laughs> ชื่อก็ได้
มะเขือตอแหลติ
เพิ่งเคยเห็น ไข่หนาๆคือเก่าค่ะ
นี่
อืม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 
โอ้นี่บ่
อันเดียวกัน
<laughs> เลย เลยป้าย กะหล่ำปลูกไว้มันได้กินแล้วบ่นี่ <laughs> ซั่วสิหัวแน่น
อืม
อืม
ฟักทองอ่อน แซ่บๆ ปลาทู ปลาทูสิขายบ่ออก พากันกินแต่ผัก
อืม ผักหลายมื้อนี้
บักแข้งหน่วยใหญ่ๆ
แซ่บน้ำพริกกะปิ
หวานบ่เนี่ย
เนี่ย หวานอยู่ ปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่
เพิ่งตัดสดๆของเช้าอะค่ะ
อืม บ่ได้ฉีดยาหยังจักอย่าง อืมปลาทูอะตัวบักใหญ่ แน่นดีจัง คิดฮอดแต่กี้ปลาทูเข่งละห้าบาท
เกิดบ่ทัน <laughs>
<laughs> เข่งละห้าบาทสามตัวพู้นเด้อ สามตัวห้าบาท
อืม
อืม
อืมแมงวัน
ฝูงบินต่ำ <laughs> หอมกะปิดี
แม่นแม่น มันถูกกินกะปิ โอ้ยแซ่บเดะแล้ว
เรื่องเจียวน้ำพริกกะปิเนี่ยเฟรมก็มักเดะเนาะ
มัก
อืม
เบิดเรือนมีโฟกัสล่ะกินบ่คือหมู่ กินบ่ค่อยเป็น
พี่มังน้ำ น้ำต้ม
หลายแนว
อืม
อืมก็บ่เบิด บักแตงกระเจี๊ยบ
อืม
มะระ อืมบักเขือต้มจิ้มกับอั่น น้ำพริกแซ่บ
อืมแข็ง
อิหยังเกาะ
จะพวง <laughs> ว่าผิด
อืม ว่าหยังก็ว่าหั้น
มาแคน ว่าผิด หลังเจ้าเฮ็ดเขาทุบมันเนี่ยเนาะ ทุบ ให้มันแตก
อันนี้ก็ตำใส่ก็มีล่ะ
อืม
บุบๆ บางเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวเนาะเคยกินบ่
อืม
ออกส้มส้มแหมแต่ก็แซ่บอยู่เดะ
น้ำพริกกะปิมันต้องให้มันออก หวานๆจักหน่อย มันแซ่บ
อืมมีบอกอื้อหน่อย
อืม
หวานเนี่ย
อืมแซ่บเนาะ
กรอบดี ต้องบักเขือตอแหล
หืม
กรอบกับบักเขือนี่
เนาะ อืมกรอบแล้วมัน แซ่บผมเนาะ มะเขือนี่ต้องไป <coughs> เฮ็ด แจ่ว ซุปมะเขือ
คือเฮ็ดอิหยังคือต้องเป็นแจ่วเบิดเลยแม่นบ่เอิ้น
อืม แจ่วมะเขือ แจ่วกะปิ แจ่ว แจ่วปลาทู แจ่วปลาดุก
บ่เอิ้นป่น
บ่ แจ่ว
ส่วนหลายเขาก็เอิ้นป่นเดะ
เป็นส่วนน้อย
อือฮึ
<laughs> ทางพี่เป็นส่วนน้อยบ่แม่นเป็นส่วนหลาย <laughs>
อยู่บ้านล่ะบ่คือบ้านคือเมือง เว้าคือหมู่คือพวก
ทางพี่เป็นส่วนน้อย
รู้จักยอมรับ อิหยังเกาะ
เลขเจ็ดเลข
ไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพเทื่อแรกได้ยินเขาเว้าภาษาคือจั่งบ้านเราหัวเราะว่าซั้นว่าเขาเว้าบ่คือบ้านเจ้าของ ที่ใดแท้บ้านเจ้าของเว้าบ่คือหมู่ <laughs>
คือตลก
อืม บัดใดแท้เจ้าของนั่นล่ะ ทางเจ้าของอะเว้าบ่คือหมู่คือพวก อุ๊ย
มันถึกน้ำบ่
มันถูกน้ำ
อืม
น้ำผักค่ะ เห็นกันเทื่อแรกเพิ่นก็บ่เว้าเดะภาษาบ้านเพิ่น เพิ่นก็เว้าธรรมดานี่ล่ะ
อืม
ไป รู้จักว่าเว้าบ่คือหมู่ตอนนั้นไปเอาหยังวะ บักลำไยหรืออิหยังอะ
อืม
ของฝากแหม อยู่ อั่น หม้องป้าอยู่อะ เห็นป้าเว้าก็เลยถาม เอ้า คือเว้าจั่งซั้น <laughs>
เจ้ามาขายลอตเตอรี่
เราก็บ่เคยได้ยินคือกันภาษาเมืองเลยอะ
เลขก็เลขเจ็ดเลขแปดอืมเลขเจ็ดเลขแปดบ่คือหมู่อีหลีเนาะว่าเลย
<laughs> ก็บ่คือภาษาอีสานส่วนหลายเราก็เว้าแบบธรรมดาจั่งซี้ล่ะ
เลขแปดอือ
อืม
หือคือว่าเลขแปดบัดนี้ <laughs>
อิ่มบ่
อิ่มแน่นเลยแซ่บ
มันบ่แม่นอิ่มข้าวเด้อค่ะ อิ่มผัก <laughs>
ผักก็แซ่บเนื้อก็แซ่บ
แน่นผัก
อืม
นี่ล่ะมันจั่งน้ำพริกของแท้ผักหลายหลายจั่งซี้ อืม เกลี้ยง อืม ไข่
มันกินมันบ่อยากลุก ครับ
อืม กระเจี๊ยบบ่ได้กินพอหน่วย
อิหยัง เหรอ เอาติล่ะ
อืม
<laughs>
อิ่มแล้วค่ะ ผักมันหลายอย่างบ่รู้สิกินหยัง อืม โอ้แน่นเลยว่ะ <laughs> เบิ่งท้อง เอาละบ่
เอาบัดนี้
เอาเด้อค่ะบัดนี้สิไปละค่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ